คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคแล้วผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะฮะวันนี้อยู่ในวิดีโอตัวละครใหม่นะครับผมนั่นก็คือโคนันนะฮะคือเอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่ามันอยู่ในแสงอุษานะมันเป็นชุดอย่างนั้นแล้วก็ เป็นตัวใช้กระดาษนะจากนารูโตะนะครับจากเรื่องนารูโตะเดี๋ยวเราจะมาทำการเพิ่มให้กับโกคูก่อนนะอันนี้โกคูแบ็คคือจริงๆเขาเก็บทีหลังก็ได้นะครับครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมนั้นจะโชว์ตัวละคร3ดาวให้ทุกคนนั้นได้ดูนะเพราะว่าปกติคือผมจะไม่เอา3ดาวให้ทุกคนได้ดูเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว3ดาวให้ด้วยแล้วกันเคก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะทีนี้ด้วยดีกว่าแล้วก็ประมาณนี้ ให้อาหารเรียบร้อยเวลาสุ่มไม่รู้ว่าตู้แรกจะได้หรือเปล่านะ ขอตู้แรกได้ก็โอเค ตอนนี้ผมต้องการโกคู4ดาวเอ้ย3ดาวด้วยสิใช่3ดาวเพราะ4ดาวผมมีครบแล้ว จงออกมาจงออกมาขอละครับ ขอละครับชื่อว่าโคนันนะโคนันนะ KO ครับผม KO NAN นะฮะจากนารูโตะนะครับตัวละครที่ใช้กระดาษนั่นนะมั้งคือผมไป search หาเว้ยแล้วมันเจอแบบว่าเขาพับกระดาษให้นารูโตะมันเหมือนจะเป็นพลังมากกว่าคาถากระเถออะไรก็ว่ากันไปจริงๆอยากจะดูเหมือนกันนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ดูเลยนารูโตะอยากจะดูแบบตอนโตมากกว่าครับตอนเด็กไม่ได้ดูแกก็ว่าช่างมันเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังเราขออันนี้ก่อนจงออกมาจงออกมาจงออกมา มันคือ5ดาวนะจ๊ะ5ดาวไม่รู้ว่าจะมี6ดาวหรือเปล่าแต่ผมจะขอเก็บแค่ตัวเดียวก่อน6ดาวเนี่ยเราค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้นะครับมันจะมี leak มาถ้า leak มาแบบ spoil มาเราค่อยไปเก็บนะจ๊ะ โอเค ดูซิ ดูซิดูซิอ้าวไม่มาเลยโอเคตอนนี้เต็มนะครับขอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะทำการให้อาหารพวกนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคให้ประมาณนี้ ไปด้วยการตีแล้วครับทุกคนมันอาจจะได้2ตัวนะครั้งนี้ <laughs> เพราะผมเก็บการันตีไปครั้งที่แล้วนะครับนี่ไงได้มาแล้วตัวหนึ่ง โอเคโอเค ชื่อว่า Paper Beautiful Paper Beauty เนี่ย ดูซิว่าผมจะได้2ตัวไหม โอเคผมได้ตัวเดียวโอเคช่างมันไม่เป็นไรครับเราได้ตัวเดียวก็ถือว่าโอเคครับเพราะการันตีผมจะได้หายไปตอนนี้เรามาดูกันที่ว่า stat เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับผมสำหรับ5ดาวตัวนี้นะโคนันนะครับผมมันค่อนข้างหายากเรากดอันนี้ครับถ้าหาไม่เจอนะกดอันนี้นี่ ตัวนี้เลยโอ้โหปีก โหครอบหัวอย่างนี้เลยเดี๋ยว มึงควรจะตัดนะโหมันไม่ตัดด้วยโอเคมันว่าช่างมันแล้วกันนี้ก็ให้พอให้อภัยได้อยู่นะสำหรับโมเดลนะครับผมมาดูที่ stat ครับ5วิโจมตี1ทีนะฮะระยะ40นะครับเป็นตัวประเภทยืนพื้นนะฮะ damage อยู่ที่300นะครับตอนนี้ผมยังไม่ทำเป็น80นะเดี๋ยวในอนาคตอาจจะทำเป็น80ถ้าตัวนี้มันติด meta หรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่เอาจริงๆในอนาคตผมว่าผมจะทำ80ทุกตัวนะฮะโอเคถ้าผมแบบติดหนักๆตอนนี้ยังไม่ติดหนักๆโอเคเป็นว่าเรามีอย่างอื่นที่จะแนะนำให้ทุกคนนั้นได้ดูด้วยนะครับนั่นก็คือ op ใหม่นะที่จะเข้ามาใน shop เร็วๆนี้คือมันเป็น shop op เลยนะฮะตรงนี้นะครับจะเปิดเร็วๆนี้ในอนาคตสำหรับใครที่จะอยากได้ op นะครับมันก็จะมีขายตรงนี้นะสามารถมาซื้อกันตรงนี้ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบซื้อหรือจะเป็นแบบสุ่มนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวโคนันกันเลยครับผมมันอ่านว่าโคนันนะเอาจริง ชื่อไหนก็นั่นแหละครับผมตัวละครเนี้ยเดี๋ยวไปรีวิวกันดีกว่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวตัวนี้นะฮะตัวโคนันนะครับผมถือมันไม่ใช่โคนันจากไอ้นี่นะ Detective นะไม่ใช่ Detective โคนันแต่ว่าเป็นตัวละครที่อยู่ในโหเช็ดแค่ตัวตีพื้นแบบ AOE Circle ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว5ดาวนะครับที่เข้าตู้อันดับ2นะครับผมเวลาตีหนึ่งนะน่าจะตีหนึ่งโอเคเราเริ่มที่วางตรงไหนก่อนเดเราเล่นใน map เดิมนะครับ map ของโทริโกะนะฮะโทริโกะแบบนี้คือมันค่อนข้าง clean ดีผมก็เลยเล่นนะครับ base อยู่ที่500นะครับค่อนข้างถูกเลยนะเดี๋ยวเราจะวางตรงไหนดีจริงๆคือถ้าวางตรงนี้ก็คือตีถึงตรงนั้นปะเอ้ยถึงด้วยเนาะโอเคเราวางตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เหมือนเดิม โอ้ เขาไม่ได้ยืนแต่เขาบินนั่นเองโอเคครับ damage base อยู่ที่300นะฮะระยะเวลาการโจมตีตอน1ทีนั้นอยู่ที่5ระยะโจมตีอยู่ที่40โอ้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวกว้างกว่าตัวเมื่อกี้อีก ก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าตัวละครนั้นจะโจมตีแบบไหนนะแต่คือถ้าตรงนี้มันไปถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็น AOE แบบ Circle แบบโดนหมด2ตัว right ตัวเดียว พับกระดาษ อ๋อกระดาษเป็นหอกโอเค เจสแอนิเมชันสวยมากครับแอนิเมชันสวยจริงๆรอ โอเคครับก่อนหน้านี้ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการวางบูม่านะครับให้ได้1 tower นะครับผมทุกคนเพื่อที่จะเร่งนะฮะทำให้สามารถอัปเกรดแล้วเขาเรียกอะไรอารมณ์จะได้ไม่ขัดกันนะไม่ขัดกัน แบบอัปเกรดได้รัวๆได้ดูแอนิเมชันแบบลื่นไหลอ่ะนะครับกระดาษโจมตี5วิโจมตี1ทีนี่ ค่อนข้างเร็วอยู่นะ โอเคเฮ้ยผมชอบเอฟเฟกต์ว่ะ แม่งแบบการ์ตูนดีอ่ะ แม่งการ์ตูนดี อุ้ยนางน่ารักมากเลยวะอันนี้ผู้ชายนะดูผู้หญิงวะผู้หญิงนี่ป่ะ เฮ้ยน่ารักน่ารัก เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง ผมอาจจะทำ80ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักโอเคเราลืมไปเลยชมความน่ารักเกินเราวางบูมากันก่อนทุกคน ขออีกทีหนึ่ง ก่อนที่ผมจะเร่ง speed คลิป คุณได้โปรดโชว์การพับกระดาษ ที่เป็นอาวุธให้ผมได้ดูอีกครั้งหนึ่งแสงอุตสาด้วยใช่ไหมครับทุกคนอันนี้ใครที่ชอบตัวละครนี้นะฮะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะก็ตัวนี้เป็นตัวอะไรในนารูโตะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเอาแบบฉากแบบเทพๆก็ได้หรือว่าฉากแบบน่ารักน่ารักก็ได้นะครับอันนะครับผมทุกคนคือตัวละครนี้มันเวลาผมไป search หาคือมันค่อนข้างน่ารักเลยนะ มันค่อนข้างน่ารักเลยเกมขออัพก่อน ไป นะครับอย่าลืมนะแบ่งปันกันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ผมไม่รู้จักนะ ไม่เคยเห็นเลยนะเอาจริงๆคือไม่เคยเห็นเลยนะครับก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่าเวลามันอัปเดตมาแล้วมันตัวนี้มาเนี่ยผมเพิ่งมารู้เนี่ยแหละตัวละครโคนันมันเป็นตัวละครพับกระดาษแบบนี้ลูกเล่นมาประมาณนี้ก็นั่นนะครับใครที่รู้ ก็ลองคอมเมนต์แล้วฝากกดไลค์วิดีโอนี้กันด้วยเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปช่วงที่ผมนั้นได้1 tower ก่อนนะครับโอเคสักครู่หนึ่งนะ โอเคเราได้บูมา1 tower แล้วหลังจากนี้เราจะมาอัปเกรดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะอัปเกรดขั้นแรกนะครับผมจะเพิ่มระยะ5นะครับเพิ่ม damage 150ใช้เงินแค่500นะฮะ เราอัพไปเลยโอ้โหเพิ่มระยะอีกโอเคก็กว้างขึ้นมาอีกนะครับ5กว้างขึ้นมา5ก็เยอะอยู่เยอะอยู่อัพขั้นต่อไปนะครับผมก็ใช้600นะฮะ แอนิเมชันยังไม่เปลี่ยนนะครับโอเคแต่ระยะเพิ่มอีก5 damage เพิ่ม150โอเคเดี๋ยวเราขออัพไปเลยแล้วกัน ก็ยังไม่เปลี่ยนท่าอยู่ อัพทั้งหมด6ขั้นปะไม่ใช่อันนี้6อันนี้6การันตีเลยว่า6นะครับตอนนี้ damage อยู่ที่600นะครับเลเวล1เองนะเนี่ย โอเคเป็นตัวที่ผมชอบนะการโจมตีแบบนี้นะโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าเขาโจมตีเป็นหอกไงแล้วมันระเบิดก็จะประมาณนี้นะครับขออัปเกรดเลยแล้วกันขั้นต่อไปนะเพิ่มระยะ10นะครับแล้วก็ damage เพิ่มมา650ใช้เงิน 1,350 นะครับโอเคอัพเลย โอเคเป็นไงบ้างระยะ โอ้โหกว้างมากครับทุกคนนี่กว้างจริง damage อยู่ที่ 1,250 แล้วนะ นี่คืออัพ3ขั้นนะครับใช้เงินไปแค่ เกือบ 3,000 นะ 2,800 เอาจริงก็ 3,000 แหละตีกลมๆไป 3,000 แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขออัปเกรดอีกขั้นแล้วกันเลยนะเพราะว่าขั้นนี้นะครับมันจะเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับ เพิ่มระยะ 10 นะครับแต่เพิ่มระยะเวลาการโจมตีนะครับเป็นบวก2ก็จะเป็น7วิโจมตี1ทีนะครับ damage เพิ่ม 2,000 นะครับแล้วก็เป็นท่าใหม่ชื่อว่า Fusion Paper อะไรอะ Slash อะไรสักอย่างโอเคแปลว่าเราอัพเลยแล้วกัน โอ้โห ระยะ โอ้ โหอะไรวะน่ะ ผมโยนกระดาษเหรอโลกร้อนเพราะคนนี้นะครับ โหเท่มาก โอเค damage base ตอนนี้อยู่ที่ 3,250 นะครับทุกคนในอนาคตเรามาดูกันว่า damage จะเท่าไหร่นะถ้า 80 นะครับก็เดี๋ยวใครที่มี 80 นะสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับคอมเมนต์กันไปเลยว่า 80 damage เท่านี้ครับพี่ damage ต้น damage ปลายอะไรก็ว่าไปนะโหโอเคแอนิเมชันก็เป็น 2D นะครับผมเนี่ย 2D แบบโยนไปโอเคแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันเป็นกระดาษนะครับมันจะเป็น 3D ก็คงไม่ได้นะครับมันก็คงเป็น 2D เป็นเรื่องปกติโอเคแต่การกระจายนี่ก็เหมือนจะเป็น 3D แต่ช่างมันโอเคเราอัพกันเลยแล้วกันนะฮะอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 1,250 damage 3,000 เฮ้ยทำไมอัพถูกจังวะอัพถูกมากแล้วก็ระยะค่อนข้างนี่มากโอเคเพิ่มระยะอีก เพิ่มเข้าไประยะมึงเนี่ยเพิ่มเข้าไปนะฮะไม่เหมือนตัวที่แล้วเลยทำไมตัวที่แล้วอ่ะไอ้นัตสึอะไรนัตสึมากิอ่ะทำไมมันค่อนข้างสั้นเลยนะระยะมาลงกับตัวนี้หรอฮัลโหลอัพต่อไป 1,500 ครับเฮ้ยตัวนี้อัพถูกอ่ะ5ดาวอัพถูก แล้วเป็น 10,000 Oh my god Wow Hell yeah ตัวนี้ดีไม่ดีก็คอมเมนต์กันไปนะครับผมทุกคน แต่เอาจริงๆนะทุกคนผมว่าตัวนี้ดีมาก อ่ะผมพูดจริงตามตรงเลยเงินอัพแบบไม่แพงเลยครับทุกคนแต่คือ ดูครับระยะกว้างมากคือเกือบคุมทั้ง map อะ เอาจริงๆนะทุกคน สมมติผมวางตรงนี้ไว้ สมมติถ้าผมวางนี้ อ่ะ ไม่คุม map ให้มันว่าให้มันรู้กันไปอ่ะตรงเนี้ยคุมไหม เกือบคุมนะ ขาดตรงนี้หน่อยหนึ่งแต่ว่าก็เหมือนคุมไปแล้วประมาณ 70% นะครับทุกคนไม่ถึง70ประมาณ 65% เฮ้ยถึงเปล่าวะประมาณ 70% ประมาณนั้นแหละเราจะมาซีเรียสอะไรกันมากก็สำหรับตัวนี้นะครับใครที่คิดว่าดีนะฮะฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับแต่ว่าเรามารอดูกันนะว่าวิดีโอนี้จะไลค์ถึงเท่าไหร่นะครับถ้าคุณคิดว่าตัวนี้ดีนะกดไลค์กันเยอะๆนะครับเพื่อให้เป็นเรตติ้งสำหรับคนที่เขามาดูว่าเอ้ยตัวนี้ดีหรือเปล่าก็ให้ตัดสินใจว่าถ้าคลิปนี้คนกดไลค์เยอะก็นั่นแหละครับผมทุกคนคนกดไลค์เยอะผมไม่ได้ตังค์นะครับทุกคนไม่ใช่บอกว่าที่ผมบอกให้กดไลค์เยอะๆเนี่ยไม่ใช่ผมได้ตังค์นะผมไม่ได้นะครับอยากให้รู้ว่าเรตติ้งของตัวละครนี้คุณชอบหรือไม่นะครับสำหรับตัวนี้นะตัวนี้นะครับผมโคนันนะ โอเคดีดีดีตัวนี้ damage คือเอาง่ายๆครับผมพูดงี้นะพูดให้สำหรับคนเป็นผู้เล่นใหม่ว่าถามว่าตัวนี้ดีหรือไม่ดีนะไม่ตีแอร์นะครับผมทุกคนไม่ตีแอร์นะโอเคไม่ตีแอร์ก็ช่างมันผมจะพูดอีกทีเอาใหม่เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะอ๋อใช่ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่มาดูคลิปนี้แล้วคิดว่าตัวนี้ดีหรือไม่ดีนะครับฟังคอมเมนต์ผมนะครับผมคิดว่าตัวนี้ดี ดีแบบ คือติด tier ที่ผู้เล่นใหม่ต้องมีอะครับเอาจริงๆนะคือคุณไม่ต้องอัพตัวมันเว้ยคุณไม่ต้องอัพเลเวลตัวเลยแค่เลเวล1 damage คุณ 10,000 แล้วคุณลง story ตั้งแต่ story 1ถึงอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คุณสามารถลงได้เลยผมคิดผมการันตีและใช้เงินเท่าไหร่เอง base อยู่ที่500ครับ อัพตันสูงสุดใช้3ใช้เท่าไหร่นะ ประมาณ 7,000 7,200 แค่นี้เองทุกคนคือตัวนี้ดีมากใน tier ที่คิดว่าผู้เล่นใหม่ต้องมีอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าคุณเจอตัวนี้ถามว่าสุ่มดีไหมพี่ก็สุ่มไว้ก็ดีครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ตีกว้างอยู่นะฮะ ก็โอเค ในวิดีโอนี้ก็จะน่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ อย่าลืมให้เรตติ้งกันด้วยนะ ถ้าตัวนี้คุณคิดว่าดี อย่าลืมกดไลค์ครับทุกคน โอเค ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าตัวต่อไปจะเป็นอะไรเข้าตู้ก็ฝากติดตามรับชมช่องของผมด้วยนะ และเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ